พี่กิตบอกมึงเชื่อไหม กูอยู่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว <laughs> คือแบบ คืองงว่าพี่กิตไปโผล่นั่นได้ไงนะครับคือไม่รู้
พี่กิตเหรอ
ใช่คือพี่กิตบอกว่ากูโผล่ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วโป แล้วกูก็ยังไม่อาบน้ำ อันนี้คือที่ผมช็อกที่สุด คือพี่กิตมันไม่อาบน้ำทั้งคืน คือผมรู้สึกว่าวันนั้นพี่กิตน่าจะตัวเหม็นมากเพราะว่าพี่กิตบอกว่าเมื่อคืนกูกินตีน้อยมากูยังไม่อาบน้ำ ไอ้ไอ้ไอ้พี่กิตก็เลยขอน้ำหอมจากไอ้หมีครับไอ้หมีก็เลยให้น้ำหอมไปพี่กิตก็เออค่อยดีหน่อยวะ สรุปวันนั้นอ่ะอีกอีกวันหนึ่งอ่ะคือวันที่ผมต้องถ่าย Love Sick scene ที่ช่างชุยครับ
อืม
ใช่แล้ววันนั้นอ่ะผมกับพี่กิตก็กลับกันประมาณ กี่ทุ่มวะ คือผมจำได้ว่าตอนนั้นแบบ อยากให้บ้านอยู่ตรงหน้ามากอ่ะเพราะว่าวันนั้นนะผมสี่ทุ่มมาผมยังอยู่รังสิตอยู่เลย แล้วคือตีสี่ผมต้องตื่นไอ้ตีห้าผมต้องตื่นไปกองอ่ะ <laughs> แล้วคือแบบผมก็จะถึงบ้านคือเที่ยงคืนวันนั้นอ่ะคือแบบโอ้เกือบตาย แต่ก็ผ่านมาได้นะครับ
ผมอะ คือแบบว่าแต่ก่อนตอนสมัยบ้านเหลืองอะครับผมเคย พี่กิตจะไปสยามแล้วผมจะไปพอดีผมเลยบอกว่าอ้าวแล้วถามพี่กิตว่าอ้าวแล้วพี่ไปไงพี่กิตก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เดินไปผมก็เลย <laughs> ฮะ
เออพี่กิตมาเดินจากอารีไปบ้านไปสยาม
อารี อารีไปสยามอะแล้วตอนนั้นผมแบบคือผมอะเป็นคนติดคนมาก ไม่ไปด้วยก็ไม่ได้ผมก็เลยโอเคเดี๋ยวผมเดินไปด้วย
มาอาจจะเป็นที่มาของคำว่าปูนเอิญนะครับตอนนั้นสมัยนั้น
ผมก็เลยเดินไปกับพี่กิตครับเดินไปสยาม
ใช่ มาฟิวเจอร์ไหมอุ้ยฟิวเจอร์เราเคยไปทีนึงปะ
คือจะใช่
คือเอาจริงผมเกิดมาผมไปฟิวเจอร์ประมาณ ครั้งเดียวจริงๆครั้งเดียวจริงๆ
ครั้งเดียว
ก็คือตอนตอนที่ไปไปเดินแบบตอนนู้นน่ะแหละ คือเอาจริงครับฟิวเจอร์เป็นผมรู้สึกเป็นแบบห้างที่แบบเดินจนเมื่อยอ่ะ
ใหญ่มาก
คือถ้าผมเดินผมหลงเซ็นทรัลเวิลด์นะ
นาทีสุดท้าย
โอ้ยสิบสองล้านแล้วขอบคุณนะครับ
วินาทีมันเป็นวินาทีมันเป็นนาทีมีขอเพียงเสี้ยวนาทีเดียว
พวกปัดเป๋หน่อยพวกผมปัดเป๋ไม่ได้ทุกคนตอนนี้คือแบบ มันปัดเป๋ไม่ได้แล้วคือผมกลายเป็นแสกกลางคือผมก็อยากปัดเป๋นะแต่ว่ามันไปไม่ได้อะคือผมว่าผมจะอ๋อพรุ่งนี้ผมไปตัดผมด้วย เฮ้ย spoil นี่หว่า เดี๋ยวทุกคนทุกคนเห็นก่อน fan meet ไม่ได้
โอ้ย นอนนี่แหละขี้ขี้เกียจขับอะ
เดี๋ยวขับเองนะครับเอง
โอ้ยไม่เอา
อีกหนึ่งนาทีถ้าพรุ่งนี้ลิเวอร์ชนะก็แชมป์เออคือเอาจริงนะตอนเนี้ยคือ ลิเวอร์แชมป์แน่นอนอยู่แล้วคือคะแนนคือการันตีแชมป์อะลิเวอร์อะ แมนยูก็การันตีไม่ตกชั้นแล้วนะครับ
เฮ้ย
ไม่ต้องมาล้อกัน
สี่ทุ่มแล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแถมให้แถมให้สองนาทีแถมให้สองนาที
เฮ้ย ผมเห็นมันมีคนเอา เอาอะไรเวสป้าผมไปลงในทวิตอะ ผมไม่รู้พี่ไปหามาได้ไงอะ
เออคือเขาเก่งเหมือนกันเนาะ พรุ่งนี้ไลฟ์ไหมพรุ่งนี้ไม่ได้ไลฟ์ครับ รีวิวพี่โทมัสกล้องโอ้ยเมนนี่เยอะมากมอน
ใช่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกแป๊บจะวันเกิดพี่อ่ะพี่โทมัสเหรอ
ใช่ไหม คือพี่โทมัสกล้องอ่ะคือเป็น สองคนที่แบบ character แบบ ต่างกันอยู่นะ ต่างต่างกันเยอะอยู่ก็เหมือนผมกับมอนเลยคือมอนจะเป็นแบบเอ้ยพี่โทมัสจะเป็นแบบ แบบยังไงสุขุมสุขุมอะแต่ว่าแต่ก็รั่วนะจริงๆถ้าสนิทกับเขาถ้าสนิทกับเขาเยอะก็แบบเขาดูรั่วนะอยู่นะพี่โทพี่โทมัสแต่พี่ก้องก็จะแบบ
อ่า อ่ะจริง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 ๆเขาอะ
เขาเป็นคนแบบพูดเยอะแต่แต่นุ่มนวลอะพูดเยอะแต่นุ่มนวลเขาแบบไม่ได้พูดเยอะแต่ว่าแบบ
เอ้ยน่ารัก ใช่
เหมือนผมอะ
น่ารักน่ารัก
หมายถึงพี่พี่ก้อง
ครับ
พี่ก้องพี่ก้อง
ครับ เอ้ย
รีวิวพี่แฟร์หน่อยค่ะ อ่ะจะเป็นคนสุดท้ายผมรีวิวนะ
แฟร์ไหนแฟร์
พี่พี่แฟร์แฟร์ที่แฟร์แฟร์แต่งหน้า
แฟร์แต่งหน้า
พี่แฟร์แต่งหน้าปะ พี่แฟร์นะพี่แฟร์ก็เป็นรุ่นพี่ผมที่สิงคโปร์นะครับคือผมรีวิวไปแล้วนี่คือเขาเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำมาก
ใช่เป็นผู้นำกำลังพูดเลย
แล้วเขาก็เป็นคนที่เก่งมากเก่งมากเก่งมากคนเนี้ย
น่ารักนะพี่แฟร์
คือเขาอยากได้อะไรก็ต้องได้
เป็นคนที่มีเสน่ห์
เนี่ยมีแต่คนบอกเมนให้นอนบ้านมันไม่ไม่ไม่นอนกลับมานอนบ้านตัวเองอ่ะ
อ๋ออยากรีวิวอีกคนหนึ่งอยากรีวิวเองอยากรีวิวใครวะ
อ่าเอาเลยเอาเลย
อยากรีวิวโทบี้
อ๋อโทบี้โทบี้อ่า
ไม่จะบอกว่าคือจะบอกว่าโทบี้อ่ะ ถึงแม้ คือจริงๆอ่ะโทบี้เป็นคนอ่ะ เป็นคนที่น่ารักมากแต่ว่าใน Love Sick อ่ะ อาจจะยังไม่รู้จักเพราะว่าคือในในบทแล้วก็ในซีรีส์อ่ะอาจจะออกมาน้อยแต่ว่า คือโทบี้อ่ะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Love Sick ใน Friday เหมือนกัน จะบอกว่าโทบี้เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็แบบ เอออยากให้อยากให้ได้คนพบอะอยากให้คนค้นพบมาก
ใช่ คือโทบี้เขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะเล่นโซเชียลยังไม่เก่งแหละเพราะว่า
ใช่
คือคือตอนแรกผมก็เป็นอย่างนั้นแหละเหมือนโทบี้แหละเพราะว่าผมก็เข้าผมก็ใหม่ๆคือผมก็ตอนเด็กผมก็แบบเบียวๆเล่นแต่ไอจี แต่ก็ไม่มันก็แบบไม่ได้อะไรอ่ะคือเราเราเราแบบเติบโตมากขึ้นเราก็ต้องพัฒนาตัวเองมากขึ้นด้วยไม่ใช่เราจะแบบย่ำอยู่ที่เดิมมันก็ไม่ได้
ใช่
มา เราเหลือเวลาอีกสองนาทีเพราะว่าตอนนั้นบอกว่าสี่ทุ่มห้านาทีนะครับ เอ่อขอสองท่าแปลกๆ
สองท่าแปลกๆโอ้ย สองท่าแปลกๆยังไงอะ อ๋อผมถ่ายคลิปหนึ่งโปรสองท่าแปลกๆพี่รู้แล้ว
ทุกคนรู้ไหมว่าผมมีความสามารถพิเศษ
ทำตาสองชั้น
ผมสามารถทำตาสองชั้นได้
เอาเลย
โดยที่ไม่ต้องไปเสริมตา อยากเห็นไหมอยากเห็นอยาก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 เห็นกดหนึ่งมา กดหนึ่งกดหนึ่ง อ่ากดหนึ่งละกดหนึ่งละ
เดี๋ยวปิดกัน
อืม
ปึ๊บเอาไหมเอาไหมเอ้ย
เอาไง
หนึ่งสองสาม
งงอะเด้งงอะเด้
เอ้ยอันนี้ท่าหนึ่งอันนี้อันหนึ่ง
อันนี้อันหนึ่ง
มีอันสองมีอันสอง
คือผมสามารถ เอาลิ้นแตะจมูกได้นะครับ หนึ่ง สองไอ้มันปิดปิดให้ปิดให้
หนึ่ง สองสาม
คือผมเอาลิ้นแตะจมูกได้แต่เหม็นน้ำลายตัวเองอ่ะ คือผมเอาลิ้นแตะจมูกได้คือมันเจ๋งไหมเจ๋งไหมแล้วอีอ่ะสุดท้าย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 ผมกระดิกหูได้
ไม่มันมีอีก คิวเวฟคิวเวฟ
อ๋อ อันนี้ทุกคนน่าจะไม่เคยเห็นผมมีความสามารถคือทำคิวเวฟได้ อันนี้ความสามารถที่เจ๋งที่สุดของผมละ
ต้องเปิดเมงกัน ทำทำไมอ่ะ
เจ๋งปะล่ะ เฮ้ย เอ้า
เอ้าทำไมมันหนึ่ง
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์
อ๋อโถเอ้ย
ตกใจหมดเลย
ห้าแล้ว
สี่ทุ่มห้าทีแล้วผมต้องกลับบ้านแล้วนะทุกคนเพราะว่าแม่ตามแล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็ขอบผมกับม่อนก็ขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามาดูไลฟ์สุดไร้สาระของพวกเราทุกคน
ไลฟ์สุดไลฟ์สาระ
ไม่ไร้สาระวันนี้วันนี้ครบรอบพอๆครับก็
ใช่
พยายามจะไลฟ์ทุกทุก
ไลฟ์ไปเรื่อย
ไลฟ์แบบไปเรื่อยแหละเดือนหน้าก็ไลฟ์อยู่ยังคงไลฟ์อยู่นะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูไลฟ์สุดไร้สาระของเรานะครับ แล้วก็ผมขอขอขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
Happy Birthday พอพอครับบ๊าย บาย
Happy birthday พอๆครับยังไม่ Happy birthday วันนี้ครบรอบสี่เดือนพอๆครับยังเป็นแบบบอกอยู่เลยบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับ